สวัสดีครับ มาพบกับช่อง DIY Baysri นะครับ วันนี้ก็จะพาเพื่อนๆมาดูวิธีการทำบายศรีใบตองอ่อนนะครับ อันนี้ในส่วนเปียนี้จะเป็นส่วนใบตองอ่อนนะครับ ขั้นแรก ในการทำแม่บายศรีใบตองอ่อนนะครับ ก็คือการเตรียมทำยอด ในลักษณะนี้นะครับ สีที่แบ่ง ทำยอดนะครับ ผมจะแบ่งไว้อันนี้แม่ 5เนาะผมจะแบ่งไว้ประมาณ4สี ไล่ตั้งแต่สีอ่อนมากไปถึงสี ค่อนข้างจะเขียวประมาณนี้นะครับ มาดูวิธีการ แยกเลย อันนี้ จะฉีกไว้ทีละ3นะครับ เพราะว่าแม่ 5วันนี้ที่เราทำอยู่ที่6ตัวนะ ขั้นแรกก็เฉือน ข้างบนออกก่อนนะครับ แล้วก็ฉีกไว้ สีแรกก็คือจะฉีกไว้อยู่ที่3ชิ้น ฉีกแล้วก็ ตัดส่วน โคนกับส่วนปลายออกให้เรียบร้อยนะครับ ให้พอดีขนาดที่เราจะ นำมาทำเปียยอดนะครับ อันนี้ความ กว้างก็อยู่ที่ประมาณ2 เซนครึ่งนะครับ แล้วก็ ต่อไป ก็คือเป็นสีที่2เปียยอดอันนี้จะทำเป็นแม่ 5นะครับ จะใช้ส่วนในส่วนของตองอ่อนอยู่ที่7ชั้นนะครับ อันนี้สีชั้นที่2แล้วก็ฉีกไว้ อยู่ที่3ชิ้นก่อน เพื่อนๆจะเตรียมไว้ทีละ4ชิ้นก็ได้นะครับ ขนาดก็พอดี สีมันจะไล่เสมอกันพอดีประมาณ3ชิ้นถึง4ชิ้น อันนี้ก็ขนาดในสีชั้นที่3นะครับ เหลือแต่ส่วนบริเวณตรงกลางนะครับ ให้ มีขนาดความอ่อน เท่ากัน ต่อไปก็จะเป็น ชั้นที่4 3ตัดส่วนโคนกับส่วนปลายออกให้เหลือเท่ากันนะครับ เนี่ยได้4ชั้นแล้วต่อไปเลือกเอา ชั้นที่5เอาสีเข้มหน่อยหนึ่ง อันนี้สีจะเข้มจะอ่อน เพื่อนๆก็ เลือกเอาตาม สายตาที่มองได้นะคะว่าต้องการเข้ม เยอะขนาดไหนอ่อนขนาดไหน นี้5สีแล้ว สีที่6ก็ จะใกล้เคียงกันนะครับ ตองอ่อนชิ้นที่2ตัดให้เหลือแต่ส่วนกลาง แบบนี้ต่อไปสีสุด สีที่7ก็คือจะเข้มหน่อยนะครับ ใช้3ชิ้น นี้เมื่อเราทำแล้ว เรายังเข้าช่อไม่ได้นะครับเราต้องเอามาเรียงให้เป็นชุดสำหรับ1เปีย1ยอดอีกทีนึงก็คือจับมาไล่ ให้ซ้อนกันตามที่เราจะเข้าเปียนะครับ ทีละเฉดทีละเฉด แบบนี้ ก็จะได้ใบตองอ่อนไล่สี1ชุดสำหรับ มาทำเปียยอดนะครับ จากที่เราไล่สีไว้เป็นชุดเป็นชุดแล้วนะครับต่อไปก็คือในส่วนของ ปลาย ผมก็จะเลือกในส่วนใบตองที่สีอ่อนที่สุดนะครับเอาไว้ม้วนในส่วนของ ปลายเนาะ ทีนี้เมื่อเรา เรียงไว้เป็นชุดแบบนี้แล้วเราก็นำมา ยกนมทำเป็นส่วน เปียของเราได้เลยนะครับ ทีนี้เวลา เราวางเราก็กะระยะเอาเองว่าเราจะให้เปียยอดของเรามีความสูงขนาดไหน อันนี้ผมก็มีน่าจะประมาณ3เซนนะครับ เวลานำมาเปียก็เปียเหมือนใบตองแก่ทั่วไปนะครับ มันก็เปียไม่ค่อยยากนะครับอันนี้จะเป็นใบตองตานีนะครับตองอ่อนของตองตานีจะไม่ค่อย ดำง่ายแล้วก็จะนำมาทำง่ายด้วยนะครับ ใบตองอ่อนที่สามารถทำได้อีกอย่างหนึ่งก็คือใบตอง อ่อนของกล้วยน้ำว้านะครับแต่ว่า ไม่แนะนำใบตองอ่อนของ กล้วยส้มหรือกล้วยหักมุกนะครับอันนั้นก็คือ มันจะเป็น ในส่วนของใบตองอ่อนที่ดำเร็วมากนะครับ มันก็เปียมาเหมือนปกติที่เราเปียใบตองแก่นะครับ แม็กหน้าแม็กหลังแล้วก็ในส่วนที่มันเกินออกมา แบบนี้เราก็เล็มออกเล็กน้อยนะครับ แล้วก็เปียเพิ่มมาอีก ในการทำใบตองอ่อนนะคะเพื่อนๆควร มีไอ้กระบอกฉีดน้ำไว้พรมน้ำด้วยนะครับเรื่อยๆไม่งั้น ใบตองอ่อนของเราก็จะเหี่ยวง่ายนะครับ อันนี้ได้แล้ว1ยอดสำหรับทำบายศรีแม่ 5นะครับเดี๋ยวก่อนทำก็ จะไปเพิ่มใบตองแก่อีกสัก2ชั้น อันนี้ให้ดูในส่วนของเปียยอดที่ทำเสร็จแล้วนะครับผมก็จะเอามาใส่คุหรือใส่กระมัง น้ำที่ใส่ก็คือเป็นน้ำเปล่าธรรมดาเนี่ยครับ ทำเสร็จแล้วก็แบบนี้แช่ไว้ก่อนเลย คือเวลาผมทำผมก็ทำให้ครบเซตหนึ่งก่อนแล้วก็ใส่ถุงแล้วก็ไปใส่ ในถังน้ำแข็งหรือว่าตู้เย็นก็ได้นะครับแล้วก็ ทำให้ครบทุกอันก่อนแล้วค่อยเอามาเข้าช่ออีกทีนึงเนาะ แบบนี้เพื่อนๆสงสัยเป็นน้ำอะไรก็คือเป็นน้ำประปาธรรมดานี่แหละครับเราเอามาใส่ เมื่อเราทำเปียยอดเสร็จแล้วนะครับมาถึงขั้นตอนในการเข้าช่อบายศรีแม่ 5นะครับ ฉีกใบตอง ที่มีขนาดความกว้างนะครับอยู่ที่3เซน นำมาห่อเพิ่ม ในส่วนของยอดตองอ่อนนะครับอีก2ชั้น พอได้แบบนี้แล้วก็ ขั้นตอนต่อไปเหมือนที่เราเข้าช่อเหมือนเดิมนะครับก็คือ ขั้นตอนในการต่อหาง นำเศษใบตองมาต่อหางไว้ให้เรียบร้อยนะครับ นี้ ในส่วนของนิ้วบายศรีนะครับ ก็จะห่อด้วยใบตองอ่อนเช่นเดียวกันนะครับ ห่อด้วยใบตองอ่อน2ชั้นแล้วก็ไล่ขนาด วางเรียงไล่ตามสีมาเลยนะครับ ในส่วนของใบตองในการ เข้าช่อนะครับมีความกว้างอยู่ที่5เซนครึ่งนะครับเป็นใบตองที่มีแผ่น ใหญ่พอสมควร ที่การเข้าช่อก็ไม่ยากนะครับ นำมาวางกะระยะให้มัน พอดีประมาณนี้นะครับแล้วก็แม็กไว้ จากนั้นนำผ้านุ่งมาวางไว้ด้านหลัง แม็กไว้ให้เรียบร้อยนะครับ ทำการพับ เข้าช่อมาทีละฝั่งนะครับ ให้ส่วนยกนมมันอยู่ด้านหน้านะครับ แล้วก็ เล็มส่วนที่เกินออก จะช่วยให้ แม่บายศรีของเรา อวบแล้วก็ มีความตรงนะครับ ก็นำผ้านุ่งมาวางนะครับ แม็กด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการ ยกนมขึ้นมาทีละฝั่ง ส่วนที่เกินก็ตัดออกนะครับ ดูระดับการไล่นิ้วนะครับไล่ลงมาทีละน้อยนะครับ บายศรีแม่ห้าเราก็สามารถทำให้อวบได้นะครับ ถ้า ทำตามวิธีที่แนะนำ ใน คลิปนี้นะครับ นี่เราเห็นมีส่วนเกินเราก็ต้องตัดออกตลอดนะครับ แม็กนิ้วไว้ให้เรียบร้อยจากนั้นก็ผ้านุ่งมาวาง แม็กผ้านุ่งไว้ด้านหลังให้เรียบร้อยแล้วก็ทำการยก นมขึ้นมา ทำการเข้าช่อขึ้นมานะครับแล้วก็แม็กไว้ด้านหน้านะครับ ส่วนเกินก็ตัดออกนะครับ อันนี้นิ้วที่5แล้วนะครับ ก็แม็กไว้ แล้วก็ ผ้านุ่งมาวาง แล้วก็ ห่อขึ้นมา แม็กไว้ให้เรียบร้อยพอครบ5นิ้วแล้วก็คือขั้นตอนใน สุดท้ายก็เก็บงานให้เรียบร้อย นำใบตองแผ่นสุดท้ายมาวางไว้ด้านหลังนะครับแล้วก็พลิกกลับมา ห่อ เราก็จะได้บายศรีแม่ห้าในลักษณะนี้นะครับ โอเคนะครับเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ ฝากกดไลค์กดแชร์ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับ